สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนเพจ Facebook ช่องลุงโก้ Channel นะครับผม วันนี้ลุงโก้ขับรถเข้ามาในเมืองนะครับ ทุกๆคนลุงโก้ขับรถเข้ามาในตัวเมืองสุรินทร์เนาะ ลุงโก้มาทำธุระที่ตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ทุกคน ลุงโก้ขับรถมาจาก อำเภอปราสาทมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสุรินทร์ ที่ทุกคนเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับผมนี่ก็คือถนนเส้นสุรินทร์ปราสาทนะครับผม ลุงโก้ขับมาถึง ใกล้จะเข้าตัวเมืองสุรินทร์แล้วล่ะครับผม ลุงโก้เลยอยากถ่าย ทำบรรยากาศ ภายในตัวเมืองสุรินทร์เนาะ ให้ทุกคนได้ดูและรับชมนะครับผมว่าบรรยากาศในตัวเมือง ของจังหวัดสุรินทร์นี่ เป็นแบบไหนบรรยากาศยังไงเผื่อ แฟนคลับ เอฟ ซี บางคนไม่เคยมาที่จังหวัดสุรินทร์เนาะ จังหวัดบ้านเกิดลุงโก้เองแหละครับผม ในจังหวัดตัวเมืองสุรินทร์เนาะ เผื่อแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศหรือว่า อยู่ที่กรุงเทพเนาะบางคนไม่เคยมาจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ลุงโก้ก็เลยอยากจะถ่าย บรรยากาศภายในตัวเมืองสุรินทร์ให้ทุกคนได้รับ ดูและรับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่ก็เป็นถนนอยู่ที่ หน้าค่าย ค่ายทหาร กองกำลัง สุรนารีเลยนะครับผม ของจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่ครับด้านซ้ายมือของเรานี่กองกำลังสุรนารีนะครับผม ที่อยู่ภายในจังหวัดสุรินทร์นะครับผม โก้ก็จะถ่ายบรรยากาศอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆแล้วก็จะบรรยายให้ทุกคนได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ก็ อี พี นี้ลุงโก้ก็ไม่รู้จะ ทำคลิปอะไรนะครับผมพอดีไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปเนาะ พอดีมาธุระที่เมืองสุรินทร์ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ ภายในเมืองสุรินทร์ให้ทุกคนได้ ดูและรับชมไปเลยครับผม ว่าบรรยากาศในตัวเมืองสุรินทร์นี่เป็นยังไงบางคนอาจจะไม่เคยมาเนาะ เรามารีวิว <laughs> เรามารีวิวภายในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ดีกว่า <laughs> บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละนะครับทุกคน วันนี้รถก็ หนาแน่น เดี๋ยวนี้ตัวเมืองสุรินทร์ก็รถเยอะนะครับทุกคน ไม่เหมือนสมัยก่อนรถไม่ค่อยเยอะทุกวันนี้ รถเยอะความเจริญเข้ามา เยอะก็ รถเยอะทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยเนาะ สมัยก่อนนู่นรถไม่ค่อยเยอะ บรรยากาศก็ ประมาณนี้แหละครับทุกคน ตัวเมืองต่างจังหวัดเนาะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าณขณะนี้นะครับผมก็คือวงเวียน วงเวียนอนุสาวรีย์ พระยาสุรินทร์ ศรีนรงค์จางวางเจ้าพ่อเมืองสุรินทร์ คนแรกนะครับผมเอาเดี๋ยวลุงโก้วนรถ <laughs> วนรถรอบวงเวียนให้ทุกคนได้ดูดีกว่า ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่นี่ก็คือศาลพระยาสุรินทร์ภักดี นี่สุรินทร์มีรูปปั้นช้างด้วยครับผมอ่าวนหนึ่งรอบก่อน <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคน สาธุ ถ้าใครมีโอกาสมาสุรินทร์นะครับทุกคนก็ แวะมากราบไหว้ ศาลท่านพระยา สุรินทร์ศรีนรงค์จางวางได้นะครับผมพ่อเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะครับผม โอเคลุงโก้วนออกมาแล้ว เดี๋ยวลุงโก้จะแวะไปกินข้าวก่อนนะทุกคนนะ มันมีร้านหนึ่งร้านหนึ่งนะทุกคนนะที่ลุง โก้มาเมืองทีไรลุงโก้ต้องแวะ ไปกินนะลุงโก้ชอบชอบไปกินร้านนี้มากเลย มันเป็นร้านข้าวหน้าเป็ดนะทุกคนนะลุงโก้ชอบกินข้าวหน้าเป็ดนะทุกคนนะ ร้านข้าวหน้าเป็ดร้านนี้ สำหรับลุงโก้นะ อร่อยที่สุด อร่อยที่สุดในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์แหละหรือคนอื่นมีร้านอื่นก็คอมเมนต์บอกลุงโก้ได้นะแต่สำหรับลุงโก้ร้านนี้เด็ดสุดแล้ว ร้านข้าวหน้าเป็ดแล้วก็มีบะหมี่เป็ดนะทุกคนเนาะ บะหมี่หยกนะ ก็อยู่ ถนนเส้น น่าจะสุขาภิบาลหนึ่งแล้วนะทุกคนเส้นนี้นะที่เขาเรียกนะ เนี่ยมีมีโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสุรินทร์วิทยาคมนะ โอเคลุงโก้มาถึงแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะทุกคนนะ สำหรับลุงโก้นะ นี่อยู่ซ้ายมือ เลยทุกคน เดี๋ยวลุงโก้หาที่จอดก่อนโอ้คนเยอะนะวันนี้นะ ร้านนี้นะ อร่อยสุดแล้วสำหรับลุงโก้นะ สวัสดีครับทุกๆคน <laughs> ลุงโก้เข้าเมืองมาแล้วเนาะลุงโก้ก็พาทุกคน ชมดูบรรยากาศภายในเมืองสุรินทร์เสร็จพอดีลุงโก้หิวข้าวเดี๋ยวลุงโก้จะแวะไปกินข้าวก่อนมีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งนะทุกคนนะเป็นร้านข้าวหน้าเป็ดนะ แล้วก็มีบะหมี่เป็ดนะทุกคนนะร้านนี้ลุงโก้ชอบมากเลยอร่อยเข้าเมืองมาทีไรต้องมา กินตลอด เดี๋ยวลุงโก้พาทุกคนไปดูด้วยกันเลยโอเคครับไปเลย
โอเคครับทุกคนนี่ลุงโก้ลงมาจากรถแล้วครับผม ร้านข้าวหน้าเป็ดก็จะอยู่ใกล้ๆร้านสุรินทร์ฟิชชิ่งนะทุกคนนะ ร้านนี้ข้าวหน้าเป็ดอร่อยนะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงโก้พาไปดูเลยโอเคครับผม โอเคทุกคนลุงโก้เข้ามาอยู่ในร้านแล้วเนาะตอนนี้ลุงโก้ก็ดูเมนูแล้วแหละแล้วก็สั่งแล้วแหละลุงโก้ก็สั่งเป็นข้าวหน้าเป็ดนะครับทุกคน นี่ข้าวหน้าเป็ด สีสันน่ากินเลยลุงโก้ถือว่าเป็น ข้าวหน้าเป็ดที่อร่อยที่สุดในเมืองสุรินทร์เลยนะ แล้วลุงโก้ก็สั่งอีกเมนูหนึ่งนี่ก็เป็นบะหมี่หยกหน้าเป็ดเป็นบะหมี่แห้งนะทุกคนนะ ลุงโก้ก็เลยอยากถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูและรับชมไปด้วยกัน สีสันน่ากินเลยนะทุกคนนะรสชาติก็สุดยอดมากเลยสำหรับลุงโก้นะ นี่ก็เป็นชื่อร้านนะทุกคนนะร้านช็อตเด็ดเป็ดย่างนะทุกคนนะ นี่ลุงโก้ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปเขากำลัง ทำเป็ดไว้เลยนะทุกคนนะ พอเรากินเสร็จนะครับทุกคนเราก็สั่งกลับบ้านนะทุกคนนะ ลุงโก้สั่งเป็นบะหมี่แห้งนะทุกคนนะมาที่บ้าน โอ้น่ากินเลยโอเคครับทุกคน